สวัสดีค่ะเฮีย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะฟอร์ดพระประแดงนะคะ ในช่อง YouTube ของเรรินนะคะ ได้มีการส่งมอบเจ้าคันนี้เลยค่ะ ตัว short wheelbase นะคะ ที่เป็นกระดะกระบะรถยนต์ช่วงสั้นที่มีการรอคอยกันอย่างยาวนานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะคะเฮียตู่เอ้ยลุงตู่เฮียตู่ <laughs> ป๋าตู่นะคะป๋าตู่ค่ะ
เรียกผาตู่ดีกว่า
<laughs> ป๋าตู่นะคะว่าได้มีการทำการจองรุ่นนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วรอมานานแค่ไหนรอมานานแค่ไหนคะเฮีย
สามเดือนนะขั้นต่ำ
สามเดือนสามเดือนกว่าๆเลยนะคะก็บอกลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ที่ลูกค้าต้องการนะคะ
ครับ
ก็มีระยะเวลารอคอยนิดนึงนะคะ เพราะว่ารายการผลิตของ Ford รุ่นนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสำหรับรุ่นนี้ก็ต้องรอนิดนึงแล้วเป็นไงบ้างคะกับรถคันนี้ที่ได้รับวันนี้
ก็ถูกใจอ่ะ
ถูกใจนะคะโอเค
ถูกใจเพราะชอบมานาน
ชอบมานานทำไมถึงชอบรุ่นนี้คะเฮีย
มันไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเป็น
รถ
rare item นะคะ รุ่นนี้หายากนะคะ เป็น rare item ก็เป็นของสะสมของเฮียคันหนึ่งถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เป็นของสะสมของนักสะสมที่ชื่นชอบสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะคะ แล้วการบริการเรรินดูแลหลังเป็นยังไงบ้างคะเฮีย
ก็ดีมาก
ดีนะคะ
ใช้ได้เลย
<laughs> แนะนำลูกค้าให้หนูสักสิบรายแล้วกันเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
<laughs>
หนูขอให้เฮียนะคะนำรถคันนี้ไปทำกิจการงานใดให้เจริญรุ่งเรืองนะคะนำความเฮงขนเงินขนทองเข้าบ้านมากมาย
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เป็นของสะสมของเฮียอีกรุ่นหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็วันนี้นะคะ ก็ขอจบแค่นี้ของการส่งมอบเฮียนะคะ ขานะคะป๋าตู่ป๋าตู่ของเรานะคะ
ครับ
ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ มาแล้วค่ะ short wheelbase นะคะฟอร์ดกระบะช่วงสั้นที่ทุกคนต่างรอคอยนะคะ มากันแล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะมีการส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ที่สละเวลานะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ ลูกค้าที่อดใจรอกับรุ่นนี้นะคะ มาถึงระยะเวลาเกือบ สี่ เดือนเต็มๆกันเลยค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเราจะมีบรรยากาศภาพการส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าดีใจขนาดไหนที่ได้รถคันนี้นะคะ ที่ได้เป็นเจ้าของแล้วก็ครอบครองกันกับ New Ranger นะคะ Ford นะคะ เอส ดับเบิลยู B นะคะก็เป็นตัว Short Wheelbase ของเรานี่เองนะคะที่มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo นะคะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะตัวนี้เกียร์อัตโนมัติแบบสิบ speed ด้วยค่ะเป็นรถที่หายากนะคะแต่ถ้าลูกค้าออเดอร์มาเราต้องใจจดใจจ่อนะคะเอามาส่งมอบให้กับลูกค้าให้ได้เลยค่ะกับเจ้าคันนี้นะคะก็เป็นในรุ่นของราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เป็นเครื่องยนต์นะคะรุ่นเดียวกับตัวเจ้า เอเวอเรสต์ของเรานะคะที่มา กับกำลังสูงสุด สองร้อยสิบสาม แรงม้าแรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรกันเลยค่ะ อ่าแล้วก็เรามาดูนะคะในคุณสมบัติของตัวรถเจ้าคันนี้นะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะกับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับการรอคอยนะคะก็มาเริ่มกันจากด้านหน้านะคะเป็นมาตรฐานเลยนะคะกระจังหน้าของ Ford โลโก้ใหม่นะคะที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะจะเป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะคะมีตัวเว้าคำว่า Ranger อยู่บนกระจังด้านหน้าด้วยค่ะแล้วก็รุ่นนี้นะคะบอกเลยนะคะเรามีให้เพียงสีเดียวเท่านั้นนะคะก็จะเป็นสีบรอนซ์นะคะบรอนซ์เงินแบบนี้เลย ส่วนชุดไฟหน้านะคะของเราจะเป็นแบบ multi-reflector นะคะไฟตัดหมอกนะคะโรงงานไม่ได้ติดตั้งให้กับราคารุ่นนี้นะคะ ด้านข้างตัวรถค่ะเรามาพร้อมกับยางนะคะที่เป็นยาง all terrain นะคะ ก็มากันในซีรีส์ที่ สองหกห้า หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะล้อนะคะก็จะเป็นล้อแบบกระทะนะคะมากับยางที่เป็นยาง all terrain อย่างแท้จริงเหมาะสำหรับการลุยค่ะแล้วก็ช่วงล่างด้านหน้านะคะเรามาพร้อมกับ ปีกนกนะคะ คอยสปริงแบบปีกนกให้ลูกค้ากันเลยค่ะแล้วก็ระบบเบรกนะคะเป็น เอ บี เอส นะคะทั้งสี่ล้อให้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็มีการติดตั้งนะคะคิ้วกันสาดให้นะคะติดฟิล์มนะคะแบบดำเซรามิกให้นะคะ ส่วนด้านท้ายค่ะเป็นความอเนกประสงค์นะคะในการใช้งานนะคะซึ่งลูกค้าสามารถไปตกแต่งและดัดแปลงได้ด้วยตัวเองนะคะก็จะเป็นถาดแบบนี้เลยสามารถเปิดกว้างนะคะเป็นแบบเรียบเลย ทั้ง สามด้านนะคะจะเปิดกว้างออกมา ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะคะก็จะเป็นช่วงล่างนะคะแบบวัดลิงก์นะคะซึ่งเป็นช่วงล่างของระบบ เอเวอเรสต์
ซึ่งเป็นช่วงล่างที่ เป็นการขับขี่แบบนุ่มแต่เน้นการลุย จะเห็นว่าโครงสร้างนะคะ จะมีโครงสร้างของกระบะที่แข็งแกร่งมากๆเลย
ในส่วนของภายในตัวรถกับระบบขับเคลื่อนระบบการขับขี่ภายในตัวรถเราไปชมกันนะคะ ภายในนะคะก็มาพร้อมกับการติดตั้งนะคะ เบาะนะคะเป็นเกรดผ้าที่สามารถกันน้ำซึมเข้าได้ดีเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าค่ะสำหรับเจ้ารุ่นนี้ พวงมาลัยของโรงงานฟอร์ดมาตรฐานเราให้มาแบบควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าอย่างแท้จริง control ง่ายขับง่ายค่ะ แล้วก็มี ในส่วนของระบบชุดเกียร์นะคะ ระบบปรับการขับเคลื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบสองล้อปกติ ขับเคลื่อนบนทุ่งหญ้าทะเลทราย แล้วก็ Terrain Management ด้วยนะคะ แล้วก็มียังมีระบบ diff lock นะคะ ที่เป็น diff lock ไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ แล้วก็ระบบขับเคลื่อน สี่คูณสี่ Low นะคะ กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed นะคะที่ให้มา ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานการอำนวยความสะดวกของรุ่นนี้นะคะ ก็ไม่ได้ครบครันมากเท่าไหร่ค่ะ กระจกยังเป็นแบบหมุนมือไฟฟ้าหมุนมือนะคะ ที่ไม่ใช่ระบบไฟฟ้าให้กับลูกค้านะคะ แต่เรามีในเรื่องของระบบ central lock ให้นะคะ ก็ในคุณสมบัติของเจ้ารุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะ ชอบแล้วมีใจรักในการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อแบบลุยๆนะคะ กับเครื่อง Bi-Turbo Bi-Turbo ที่ให้พละกำลังถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้านี้นะคะ กับราคาเบาๆนะคะที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ลูกค้านะคะต้องอดใจรอนิดนึงนะคะ เพราะว่ารายการผลิตนะคะมีไม่เยอะค่ะ เราจะต้องรับจองเข้ามาแล้วตั้งหน้าตั้งตารอกันอย่างน้อย สาม เดือนกันเลยค่ะ กับแคมเปญโปรโมชั่นรุ่นนี้ก็ไม่ได้มีให้ลูกค้าได้หวือหวานะคะ ยังไงก็สนใจสอบถามนะคะ เข้ามาที่เรรินฟอร์ดใจดีนะคะ โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะคะ บนถนนสุขสวัสดิ์แห่งนี้นะคะ ตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง เก้า สี่ เก้า สาม สอง นะคะ หรือว่าลิงก์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ที่เรรินแปะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนี้ กับรถรุ่นพิเศษ Rare Item ค่ะ แล้วยังไงนะคะ คันต่อไปอาจเป็นของคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ